สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันอังคาร วันนี้มีข่าวสารแมนซิตี้มาอัปเดตกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของทางคลีเนียน เอ็มบัปเป้นะฮะ key player ของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เราจะเจอในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนวันพรุ่งนี้ล่าสุดขาดซ้อมนะครับใน session ของเมื่อวานนี้วันจันทร์ต้องรอรุ้นว่าจะเดินทางมาที่อังกฤษหรือไม่นะครับอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของทางเควินเดอบรอยน์แล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอลามีชื่อเข้าชิงรางวัลสำคัญของฟีฟ่าด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีความสนใจจากทางสาริกาดงนิวคาสเซิลมาที่นักเตะของเราอย่างอเล็กซานโดรซินเชนโกนะครับรวมไปถึงแบร์นาร์โดซิลวาออกมาเปิดเผยความรู้สึกก่อนที่จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้รับฟังกันด้วยนะครับนี่เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะฮะก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะจ๊ะ <laughs> ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้ นะครับก็เป็นอันนี้เลยเป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของเหล่านักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคืนวันพรุ่งนี้นะครับเป็นเลกที่สองในรอบแบ่งกลุ่มกันแล้วนะฮะก็มีภาพมาฝากกันนี่เลย นาธานอาเก้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับริยาดมาเรสไอมาริกลาปอกโรตรีนะฮะวันนี้มีภาพแต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกคนนะครับแต่ส่วนมากก็มาฝึกซ้อมกัน พร้อมเพรียงยกเว้นแจ็คกิริตกับทางเควินเดบรอยนะครับที่เดบรอยติดโควิดนะส่วนกิริตบาดเจ็บ กิริตเนี่ยอาจจะต้องรอลุ้นหน่อยนะว่าจะมีชื่อเป็นสำรองหรือเปล่านะครับเท่าที่เห็นก็นี่เลยโคพาเมอร์ฟิลโฟเดนจอห์นสโตนโคพาเมอร์เนี่ย อาจจะมีสิทธิ์นะฮะที่มีชื่อลุ้นเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับต้องรอดู เซนเชนโกนะรูเบนดิอาสนะครับประมาณนี้นะฮะภาพบรรยากาศเอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับไปกันที่ข่าว main เกี่ยวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เชื่อมโยงกันมาเลยแล้วกันคลีเนียน เอ็มบัปเป้นะฮะ key player แล้วก็กองหน้าตัวเก่งของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงล่าสุดขาดการซ้อมนะฮะใน session วันจันทร์ที่ผ่านมากับทาง ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับโดยแหล่งข่าวที่ได้ยืนยันข่าวนี้มาก็คือ อาร์ เอ็ม ซี Sport นะครับเป็นสื่อในประเทศฝรั่งเศสบอกว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้นั้นขาดการฝึกซ้อมในเช้าวันจันทร์เนื่องจากอาการป่วยนะฮะอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าปัญหาก็คืออาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่าที่ กังวลกันนะครับ แล้วก็ในขณะที่เอ็มบัปเป้นั้นอาจจะเดินทางมากับปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างแน่นอนนะครับ มาที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ลงเตะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ใน วันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังการันตีไม่ได้นะว่าจะเป็นตัวจริง หรือว่าตัวสำรองต้องรอดูอาการป่วยของเอ็มบัปเป้ด้วย แต่ว่า แหล่งข่าวอย่าง ไอ เอ็ม ซี เนี่ยบอกชัดเจนนะ บอกว่า มันไม่มีข้อบ่งชี้อะไรนะที่จะทำให้เอ็มบัปเป้ไม่เดินทางมากับ ทัพเปแอสเชนะมาที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อลงทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเราในคืนวันพรุ่งนี้นะคาดว่ามาแน่ๆ แต่จะลงไม่ลงอีกเรื่องหนึ่งต้องรอดูอัปเดตอาการว่าป่วยหายป่วยหรือยังนะครับ ป่วยมากป่วยน้อยยังไง แต่ผมว่า <laughs> น่าจะหายทันแล้วก็ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับ ถึงยังไม่ดีก็อาจจะได้เป็นตัวสำรองนะครับ ประมาณนี้สำหรับข่าวของคลีเยนเอ็มบัปเป้ไปดูอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับเกมวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องกรรมการที่จะลงตัดสินในเกมที่เราพบกับเปแอสเชพรุ่งนี้ที่บ้านเรานะฮะก็เป็นผู้ตัดสินชาวอิตาลีนะครับวัย สี่สิบห้า ปีอย่างทางดานิเอเล่ออซาโตนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวเนี่ยเป็นกรรมการที่ตัดสินนัดล่าสุดในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่มีนักเตะแมนซิตี้ของเราลงสนามในนามทีมชาติโปรตุเกสเยอะมากๆเลยนะครับได้เจอกับทางทีมชาติเซอร์เบียแล้วก็แพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นเป็นนัดล่าสุดของกรรมการคนนี้ ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยทางดานิเอเล่เนี่ย โอซาโต้คนนี้เนี่ยก็ได้ลงตัดสินไปแล้วนะครับ สิบสอง เกมในฤดูกาลนี้แล้วก็แจกไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ใบเหลือง <laughs> โคตรเยอะ นะฮะ แล้วมีอีก สอง ใบแดงด้วย รวมไปถึงเป่าให้จุดโทษไปแล้ว สาม ครั้ง นะครับ นี่เป็น สถิติการตัดสินของกรรมการคนนี้นะที่จะตัดสินเกมของแมนซิตี้กับเปแอสเชของเราในวันพรุ่งนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ในฤดูกาลนี้ก็ สิบสอง เกม นะฮะแจกใบเหลืองโคตรเยอะเลย นะครับคง คงจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับสำหรับ ผู้ตัดสินคนนี้ก็รอดูในเกมวันพรุ่งนี้แล้วกันว่าจะ มีใครโดนใบเหลืองเยอะน้อยแค่ไหนนะฮะหรือว่าจะมีใบแดงโผล่ขึ้นมาก็ต้องรอดูนะก็บอกอาจารย์ไว้แล้วกันว่าอาจารย์ครับถ้าใจดีได้ก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะฮะบางจังหวะบางจังหวะนะฮะ <laughs> โอเคไปกันที่เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรางวัลกันบ้างนะครับก็เป็นรางวัลของทาง ฟีฟ่า นะฮะก็เป็นรางวัล The Best FIFA นะครับก็เป็นแต่ละประเภทนั่นแหละมีทั้งชายมีทั้งหญิงมีทั้งโค้ชนะครับก็ ทางฝั่งชายเนี่ยนักเตะฝั่งชายชื่อเต็มๆของรางวัลนี้ก็คือ The Best FIFA Football Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น เป็นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองไปดูฝั่งหญิงกันก่อนของแมนซิตี้ที่ได้รางวัลนี้ไม่ใช่ได้ได้รางวัลเป็นนักเตะที่มีชื่อเข้าชิงสินะฮะยังไม่ได้รางวัลฝั่งหญิงของเราเนี่ยมีสองคนเลยจากแมนซิตี้นะลูซี่บรอนซ์นะครับแล้วก็ทางเอเลนไวท์นะครับเป็นสองคนเป็นแค่หญิงสองคนของเราที่เข้าชิงรางวัลนี้ฝั่งหญิงแล้วก็ฝั่งชายของเราคนเดียวเลยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งเข้าประกวด เค ดี บี เควินเดอบรอยนะฮะแล้วก็โค้ชของเรานะโค้ชฝั่งชายเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ก็ได้ลุ้นรางวัลนี้เช่นเดียวกัน นะครับและนี่ก็เป็น รายชื่อนะฮะของนักเตะแล้วก็โค้ชที่เข้าชิงรางวัลนี้ของ ฟีฟ่า ของแมนซิตี้เราไปอัปเดตเควินเดอบรอยกันนิดนึงหลังจากติดโควิด สิบเก้า นะฮะทำให้ เรียกว่าเกมที่เควินเดอบรอยเนี่ยจะพลาดการลงสนามให้แมนซิตี้หนึ่งเนี่ยพลาดไปแล้วก็คือเอเวอร์ตันนะครับเปเชพลาดแน่นอนรวมไปถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เราจะพบในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับก็น่าจะพลาดการแข่งขันไปด้วยสำหรับ เค ดี บี ก็ขอให้หายไวๆแล้วกัน นะครับแล้วก็กลับมาโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยนะฮะแหมมาป่วยตอนนี้ด้วยนะครับฟอร์มกำลังขึ้นขึ้นกำลังดีเลยนะครับมาเป็นโควิดอีกนะฮะก็คงจะต้องเรียกความฟงความฟิตกันใหม่นะครับไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้เขา ต่อไปแล้วกันสำหรับ เค ดี บี นะฮะไปกันที่เรื่องของเบร์นาร์โด ซิลวาบ้าง นะครับเป็นบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมที่ผมหามาเขาออกมาเปิดใจเปิดเผยความรู้สึกก่อนจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้กับสื่อ ในสโมสรได้รับฟังกันนะครับแบร์นาร์โดเนี่ยพูดถึงความรู้สึกก่อนย้ายมาแมนซิตี้นะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคร่าวๆบอกว่า เออมันเกิดขึ้นที่แมตช์เอ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างแมนซิตี้กับ ไอ เอส โมนาโกตอนนั้นเขาอยู่โมนาโกนะปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสองแมตช์นั้นเนี่ยมันเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของผมผมเห็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่โซนผสมที่เราทั้งคู่กำลังจะให้สัมภาษณ์และเขาก็เดินมาหาผมและพูดว่ายินดีด้วยกับการแข่งขันนะ นะแล้วก็สำหรับการแข่งขันสองนัดนั้นเนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่เราเสมอกันนะแต่โมนาโกเข้ารอบในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้ผมอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกมากๆและเมื่อสิ้นฤดูกาลแมนซิตี้ก็ได้ส่งข้อเสนอและถามผมว่าอยากจะย้ายมาที่แมนซิตี้ไหม และมันก็เป็นสิ่งที่ฝันเป็นจริงนะครับมันเป็นการตกลงที่ง่ายมากเลยสำหรับผมนะฮะแบร์โดกล่าวต่อด้วยพูดถึงเรื่องการปรับตัวตอนย้ายมาแมนซิตี้ใหม่ๆนะแบร์โดบอกว่าผมเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเลยในการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่มันเป็นรูปแบบการเล่นใหม่นะฮะเมืองใหม่ลีกใหม่แต่ความต้องการของเป๊ปเมื่อผมมาถึงสโมสรครั้งแรกมันคือสิ่งที่ผมชอบมากจริงๆนะครับผมรู้สึกเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นในทุกปีนะส่วนใหญ่เป็นเพราะการเข้าใจเกมสิ่งที่จำเป็นสำหรับแต่ละช่วงบางครั้งทีมจำเป็นต้องเร่งความเร็วและมีโค้ชอย่างเป๊ปที่ชอบคุมจังหวะด้วยการครองบอลทำให้เราชนะได้แต่น่าเสียดายที่นัดชิง ยู ซี แอล เมื่อปีที่แล้วเราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการเป็นแชมป์ได้ การแพ้ในรอบชิงต่อเชลซีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่นั่นคือฟุตบอล การแข่งขันในแชมเปี้ยนส์ลีกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างความแตกต่างได้ และความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำให้เราล้มและพลาดลงได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นบทสัมภาษณ์ของเบร์นาร์โด ซิลวาที่ผมหามาเพิ่มเติมนะครับสำหรับความรู้สึกของเขาก่อนจะย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั่นเองนะครับ ไปกันที่เรื่องต่อมาเป็นเชิงซื้อขายกันบ้าง ก็เป็นนักเตะของเราเช่นเดียวกันอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก นะครับ เป็นแบ็กซ้ายที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวเอง รวมไปถึงการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเจาคันเซโลแบ็กซ้ายจำเป็นนะครับ ที่โดนโยกมาเล่นแล้ว เล่นแบบดีมากๆเลยนะครับ คือซ้ายขวานี่ไม่ใช่ปัญหาของเชาคันเซโล โดยซินเชนโกฤดูกาลนี้ลงไปเพียง ห้า นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถยึด สิบเอ็ด ตัวจริง ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วย ทำให้ล่าสุดนะครับ แหล่งข่าวอย่าง Northern Echo มีการรายงานว่ามีความสนใจมาจาก ทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับ อย่างทาง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นะฮะ ที่อยากจะได้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกไปร่วมทีมนะครับ ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า ถ้าหากว่าซินเชนโกไม่สามารถยึดผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่นักเตะอยากจะย้ายไปยึด สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมอื่นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเองก็ยังเป็นนักเตะที่อายุ ยังน้อยอยู่นะครับ ยังสามารถเล่นในลีกระดับท็อปๆสูงๆเนี่ยได้อีกหลายต่อหลายปีนะครับ การที่จะมาเป็นตัวสำรองมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบของนักเตะนะครับ ซึ่งถ้าถามเรื่องประเด็นซินเชนโกย้ายไปจริงๆนะครับ ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าซิตี้เองเนี่ยก็จะเหลือแบ็คจริงๆแค่สองคน ทั้งคันเซโลแล้วก็วอลเกอร์นะครับ ไม่รวมพวกดาวรุ่ง พวกวิลสันเอสแบรนที่จะดันขึ้นมาได้นะครับ เอาแค่ชุดหลัก จะเหลือสองคนถ้าซินเชนโกย้ายจริงๆนะฮะดังนั้นแมนซิตี้อาจจะต้องเสริมแบ็คถึงสองคนฝั่งละคนหรือไม่ก็ ฝั่งซ้ายสองคนเลยนะครับ ถ้าหากซินเชนโกย้าย แต่ถ้าซินเชนโกไม่ย้ายนะครับ ก็อาจจะเสริมแค่คนเดียว ซึ่งผมคิดว่าการที่สมมติว่าซินเชนโกย้ายจริงเนี่ยแมนซิตี้จะเสริมมาคนเดียวผมว่าไม่ค่อยตอบโจทย์ซิตี้ที่เคยเป็นมาสักเท่าไหร่ เนื่องจากซิตี้เป็นทีมที่squad depth ค่อนข้างแน่นนะครับ การที่แบ็กสองข้างมีspare ฝั่งละคนเนี่ยก็คือมีแบ็กซ้ายสองคนแบ็กขวาสองคนเป็นอะไรที่เหมาะสมและจำเป็นต้องมีมากๆในแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องจับตาดูสถานการณ์ของ ตำแหน่งแบ็กของเราด้วยนะครับ ว่าจะมีการเคลื่อนไหวใครเข้าใครออกยังไงบ้างนะครับ ในช่วงตลาดหน้าหนาวแล้วก็ตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับซินเชนโกก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆซินเชนโกเองเนี่ยต่อให้ไม่ได้เป็นผู้เล่นหลักเนี่ยรู้สึกเหมือนเขาเองก็จะมีความสุขนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยกลับมาสู่ทีม สิบเอ็ด ตัวจริงได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อยู่ที่การ rotation อยู่ที่การเลือกใช้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากกว่านะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องยอมคานเซโลเขาไปก่อนนะครับเพราะฟอร์มแกดีจริงๆ ไปปิดท้ายกันที่เรื่องของทางแกรี่เนวิลนะฮะเป็นอดีตตำนานอ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่ปรับร่วมเมืองของเรา ออกมาชื่นชมนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ยกระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตั้งแต่ย้ายเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม แกรี่เนวิลนะครับชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นสร้างขึ้นมาจากการนำเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาสู่สโมสร เนวิลบอกว่าตอนที่ผมขับรถไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่เพียงแต่ที่ผมจะเห็นสนามฟุตบอล ผมยังเห็นดีเจเปิดเพลงอยู่ข้างนอกด้วยผมยังเห็นการสร้างบรรยากาศที่ดีประสบการณ์ของแฟนๆและก็จิตวิญญาณที่เข้มข้นนะฮะเนวิลกล่าวว่าผมเห็นสนามดนตรีขนาด สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็มีสถาบันการฝึกสอนฟุตบอลระดับโลกด้วยแมนซิตี้เริ่มฝังแน่นความสำเร็จมาเป็นระยะเวลาที่นานมากแล้วตั้งแต่โรเบโต มันเชนีมานูเอล เปเยกินีไล่ลามาจนถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาต่างประสบความสำเร็จกันมาทั้งสิ้น เป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นได้สร้างวัฒนธรรมและบรรยากาศที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พิเศษมากๆนะครับเนวิลกล่าวสรุปมาอย่างนี้นะแล้วก็เนวิลได้กล่าวเพิ่มบอกว่าหากแมนยูอยากจะไล่ตามซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาจำเป็นจะต้องแต่งตั้ง กุนซือรักษาการคนใหม่มาก่อนคร่าวๆเพื่อรักษาการ ทีมไปชั่วคราวก่อนที่จะหากุนซือเมนคนใหม่มาได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นไมเคิลคาริกแล้วนะครับที่รักษาการแทนตำแหน่งกุนซือไปก่อนหลังจากที่โอเล่กุนนาร์โซชาโดนปลดไปนะครับก่อนที่จะมีตัวแทนระยะยาวเข้ามาจริงๆจังๆนะครับในตำแหน่งกุนซือของแมนยูนั่นเองเนวิลเนี่ยยังได้พูดถึงประเด็นของ ดาวรุ่งแมนซิตี้ด้วยในเกมกับเอเวอร์ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์เองหรือว่าทางเจมส์แม็กแอตตี้นะครับ ทางเนวิลเนี่ยได้เห็นแม็กซ์เอที่แล้วก็พูดขึ้นมาว่าโอ้โหพวกเขาเนี่ยเหมือนโคลนนิ่งกันมาเลยพวกเขาเหมือนกันหมด เขาเกือบจะเหมือนกับดาวิดซินบาแล้วนะครับเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้ทั้งหมดเลยนะครับพูดถึงเจมส์แม็กอาร์ที่นะก็คือโอ้โหเขาก็ทึ่งกับแมนซิตี้มากว่ามีนักเตะดีๆในอะคาเดมี่กี่คนกันเนี่ยนะครับและทุกคนที่มันดันขึ้นมาชุดใหญ่ได้โอ้โหคุณภาพมันทัดเทียมกันไปหมดสามารถขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้แล้วก็มีความกล้าเล่นมีพรสวรรค์กันทุกคนนี่มันไม่ใช่อะคาเดมี่แล้วนะฮะเขาบอกว่านี่มันคือศูนย์โคลนนิ่งนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะทำให้เห็นว่าแมนซิตี้นั้นมีระบบระเบียบในการบริหารจัดการดาวรุ่งแล้วก็คัดดาวรุ่งฝีเท้าฉกาจมาไว้ในอะคาเดมี่เยอะ หลายต่อหลายคนเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าใช้ได้อย่างแน่นอนจริงๆด้วยนะครับเจมส์แม็กแอตตี้โคพาเมอร์หรือว่าคนอื่นๆที่ ล้วนแล้วแต่กำลังจะดันขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ผมว่า เป็นกำลังหลักของแมนซิตี้ในอนาคตได้เลยแทบจะ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของดาวรุ่งทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับการรายงานข่าวของผมใน Channel TCityzens วันนี้หมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ตาต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย